ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อ่ะ วันนี้ลูกค้าส่งหัวฉีดมาให้ เช็คนะก็คือให้ซ่อมนั่นเองทั้งหมดแปดหัวเบื้องต้นนะฮะลูกค้า หัวของลูกค้าสี่หัว เดิมๆเลย ไหลกลับแรงแล้วก็ไปซื้อหัวฉีดมือสองมาใส่สี่หัว วิ่งไปสักพักรถมีอาการเป็นอีกนะ อ่าเป็นอีกก็เลยส่งมาให้เช็คนะว่าจะต้องทำยังไงนะเดี๋ยวดูก่อนเบื้องต้นนะ อันนี้ที่ลูกค้าแพ็คไว้นะมีมัดยางสองสองหัวแล้วก็ไม่ได้มัดยางสองหัวนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราทำชุดนี้ดีกว่าเพราะว่าชุดนี้มันถอดไว้นานแล้วนะไม่รู้เดี๋ยวมันจะเยอะ เอาสี่หัวนี้ดีกว่า ก็จะทำ mark ไว้หนึ่งสองสามสี่นะเหมือนเดิม หนึ่ง สองพวกนี้ก็สามสี่นะ ต้นที่หนึ่งก่อนแก้ไข อ๋อ อ่าสตาร์ทไม่ติดนะต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองก่อนแก้ไข สตาร์ทลากยาวนะเครื่องสั่นสะดุดดูควัน อ๋อ รถเร่งไม่ขึ้น มาดูไหลกลับ หัวฉีดน่าจะมีปัญหา ต้นที่สามก่อนแก้ไข อ๋อตามไม่ติดเลย ใช้ไม่ได้ต้นที่สี่ก่อนแก้ไข โอ้สตาร์ทติดยากนะมาดูเบิ้ลดูควัน ควันออกนะดูไหลกลับ อ่าพอได้ แปลกๆนะทำไมมันถึงสตาร์ทติดยาก ถอดหัวฉีดออกมาเช็คดูนะก็คืออ่าต้นที่หนึ่งที่ว่าไม่ติดนะคือใบมันมีปัญหานะ แล้วก็ต้นที่สี่ดู ไหม้เลย ดูใบมีปัญหา เนี่ย อ่าต้นที่หนึ่ง อ่าโอเคส่วนสองต้นนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการล้าง ล้างนะสองกับสามล้างต้นที่สี่เปลี่ยนชุดซ่อมเท่ากับเปลี่ยนชุดซ่อมสองหัวนะ อ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดซ่อมชุดใหม่ ตัวนี้นะ ต้นที่หนึ่งเปลี่ยนชุดซ่อมนะ โอเคเครื่องติดง่ายเบิ้ล เย่ ดูไหลกลับ อ่าเรียบร้อยผ่านนะ อ่ะมาดูต้นที่สองนะ ใช้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยนชุดซ่อม ต้นที่สองนะเปลี่ยนชุดซ่อมนะดูอ้าวใส่เลย เปลี่ยนใหม่ ดูใบ ต้นที่สองเปลี่ยนชุดซ่อมนะ โอเคเครื่องติดได้นะฮะเดินนิ่งอ่าเบิ้ลดูควัน โอ เค เร่งขึ้นแล้วจากตอนแรกเร่งไม่ขึ้นมาก โอเคใช้ได้นะ ต้นที่สามล้างเทส เครื่องติดง่ายเดินนิ่งฮะมาดูควัน โอเค ดูไหลกลับนะ พอประมาณนะพอได้อยู่ ต้นที่สี่เปลี่ยนชุดซ่อมล้างเทส โอเคเครื่องติดง่ายเดินนิ่งมาดูควันนะ ควันไม่มีมาดูไหลกลับ เอเรียบร้อยผ่านนะ สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะนี่ลูกค้าส่งหัวฉีดมาให้ตรวจเช็คนะเบื้องต้นคือต้องเปลี่ยนชุดซ่อมทั้งหมดสามหัวนะสามต้น ก็คือ สูบหนึ่งสองแล้วก็สี่นะเปลี่ยนชุดซ่อม ต้นสูบที่สามคือเราไม่ได้เปลี่ยนอ่าใช้ของเดิมล้างเทสเอา อ่าพร้อมกับแหวนรองหัวฉีดสี่ตัวนะอ่า อ่าตอนนี้ก็จบเรียบร้อย ส่วนระบบน้ำมันนะต้องไปไล่ดูนะเปลี่ยนกรองโซล่าลูกหน้าลูกหลังด้วยนะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่าเปลี่ยนแล้วนะแต่ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่าก็คือตามนั้นเลย อ่าสาเหตุหลักๆคือที่ทำให้หัวฉีดพังก็คือน้ำมันสกปรกนะกรองไม่ค่อยได้เปลี่ยนอ่าทำให้เกิดปัญหานี้บ่อยๆนะแถวๆโซนอีสานนะฮะอันนี้ก็เตรียมตัวส่งกลับนะ อีสานได้นะ โอเค นี่ก็จบสวยๆ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ